สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่กันที่ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC สายไหมนะครับ แล้วด้านขวามือเป็นหมูปิ้งอร่อยอร่อยนะ แล้วถ้าเรามาจากด้านซ้ายนี้ จะเจอกับตลาด พงศกรนะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆนะ จนถึงสายไหมหกสิบสองนะครับ มันจะอยู่ฝั่งตรงข้าม กับบิ๊กซีเราเลยนะ แล้วถ้ามาทางขวานะครับ ก็จะเป็น ตลาด เอ ซี ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เจอบิ๊กซีเรานะ แล้วขับมา ตามฟุตบาทนี้จอดได้ไหมจอดได้ครับ แต่สั่งได้ชุดสองชุดนะ เพราะว่าเรากลัวเกิดอุบัติเหตุนะ แต่ถ้าสั่งเยอะๆกว่านี้ก็ ควรจะ เข้าไป ที่จอดรถในบิ๊กซีนะครับ แล้ว ตอนเช้าๆเนี่ยมีคนเขามาวิ่งออกกำลังกายนะ และร้านเรามีจ่ายผ่านเน็ตแล้วนะครับ แล้วโต๊ะ เรามีไหมไม่มีนะครับโต๊ะไม่มีนะเพราะว่าเราเป็นร้านเล็กๆนะครับ และป้ายหน้าร้านนี้ดูได้เป็นบางอย่างนะครับเพราะบางอย่างเราก็เลิกเลิกทำไปแล้วนะครับ
ขอน้ำซุปใส่ถุงต่างหากใช่ไหม อันอื่นให้มันใสๆ เออน้ำซุป ใส่น้ำไปเติมเวลาอุ่น
และร้านเรามีช้อนกับ ถ้วยให้นะ ถ้าต้องการจะ ใช้ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยบอกได้นะครับ และร้านเราเปิดเวลาตีห้าครึ่งนะครับถึงเก้าโมงครึ่งเปิดทุกวันไหม เปิดทุกวันครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะ มีวันหยุดวันเดียววันที่แม่ผมไม่สบายนะครับ ขอบคุณครับ
ใช่
แล้วเมนูร้านเรา มีอะไรบ้าง โจ๊กหมูสามสิบห้าบาท โจ๊กหมูใส่ไข่ สี่สิบโจ๊กหมูใส่ไข่เค็มห้าสิบ โจ๊กหมูใส่ไข่เยี่ยวม้าห้าสิบ ต้มเลือดหมูห้าสิบ ข้าวป่าถุงละห้าบาท ข้าวต้มหมู สี่สิบข้าวต้มปลาห้าสิบ และ ต้มจืดหมูสับห้าสิบนะครับ ก็ขอให้ ที่ อยากจะหาอะไรร้อนๆอร่อยอร่อยนะ ขอเชิญที่ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC สายไหมนะครับ ร้านเรานี่ เปิดมานานไหม เปิดมา หกเจ็ด ปีแล้วนะครับนั่นคือขั้นต่ำนะ แล้วแม่ค้าใส่หมวกนะครับ ใส่เพราะอะไรคือกันผมมันตกลงไปผมผมก็ใส่นะ ที่มาร้านเนี่ย มาทุกวันอ่ะ ผมใส่นะครับยืนห่างๆหม้อ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วไรเดอร์นะเออเกือบลืมนะครับไรเดอร์เรายังไม่มีนะ ไปแล้ว